สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกที่ได้เพิ่งปิดตัวลงไปเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมามาเก็บตกให้ได้ฟังกัน นั่นก็คือความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ล่าสุดเมื่อวานนี้สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ในศึกไทยลีกหนึ่งได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการผ่านสื่อโซเชียลของสโมสรว่าพวกเขาได้คว้าตัวอัสนาวีมังกูวาลามแบ็คขวากัปตันทีมชาติอินโดนีเซียชุดปัจจุบันมาร่วมทัพในถิ่นคลองเตยเพื่อสู้ศึกไทยลีกในเลกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่การย้ายทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ได้สร้างความฮือฮาให้เกิดขึ้นในหมู่แฟนฟุตบอลชาวอินโดกันเป็นอย่างมาก เพราะว่านี่ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้บ่อยครั้งนักที่ผู้เล่นระดับสตาร์ของทีมชาติอินโดนีเซียจะย้ายมาเล่นในลีกไทยของเราแบบนี้ ซึ่งแฟนๆฟุตบอลชาวอินโดเขาจะมีความรู้สึกต่อดีลนี้กันอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยคอมเมนต์แรกนี่ได้มองการย้ายมาร่วมทัพการท่าเรือของอัสนาวีในครั้งนี้ว่า นี่มันถือว่าเป็นความก้าวหน้า ในที่สุดทีมในไทยลีกก็จับตามองนักเตะชาวอินโดนีเซียแล้ว ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงดีลนี้ว่า ขอแสดงความยินดีกับอัสนาวี Port FC ถือเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ที่พวกเขาได้ลงเล่นใน เอ ซี แอล อยู่บ่อยๆ ถือเป็นอีกย่างก้าวไปข้างหน้าสำหรับผู้เล่นชาวอินโดนีเซีย ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความรู้สึกในแง่บวกว่า นี่มันเยี่ยมไปเลย ไทยลีกนั้นถือเป็นหนึ่งในลีกที่มันยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชีย ก็หวังว่าเขาจะได้เล่นใน เอ ซี แอล แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มองถึงการย้ายมาเล่นในไทยลีกของเราในครั้งนี้ของเขาต่างออกไปว่า จากเคลีกสองสู่ไทยลีกหนึ่งมันถือว่าเป็นการลดระดับลงมานะ แต่มันก็โอเคที่จะไปพัฒนาคุณภาพของตัวคนเองนะกัปตัน สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือ อย่าเพิ่งรีบกลับมาที่ลีกอินโดนีเซีย ที่สโมสรที่นี่ยังยากที่จะเอาชนะในการเจอกับทีมจากมาเลเซียและกัมพูชาในขณะที่แฟนอินโดคนต่อมานี่ก็มีความรู้สึกกับดีลนี้ด้วยว่า ผมรู้สึกค่อนข้างผิดหวังนะ ทำไมเขาถึงไปเล่นในลีกไทยไม่อยู่ที่เกาหลีต่อ แต่ก็หวังว่าเขาจะเติบโตได้มากขึ้นในประเทศไทย แต่ว่าจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับว่า อย่าได้ผิดหวังไปเลย ไทยลีกนั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าลีกที่ดี ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือ เขายังคงได้ลงเล่นในต่างแดน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นในลีก Asean แต่ว่าลีกฟุตบอลของประเทศไทยนั้น มันมีคลาสที่เหนือกว่าลีกมาเลเซีย ลีกเวียดนาม และก็ลีกอินโดนีเซีย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า มันดีที่จะได้ลงเล่นในไทยลีก Port FC นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมระดับท็อปของลีกไทยที่มีผู้เล่นหลายๆคนอยู่ในทีมชาติไทยชุดปัจจุบันด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เล่นระดับทีมชาติอิรักอยู่และลีกไทยเองก็ยังมีการจัดการที่ดีด้วย ที่ชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มีความคิดเห็นด้วยว่า มันโอเคที่ไปเล่นในไทยลีกที่เป็นลีกที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วใน Asean มันดีกว่าที่จะไปเล่นในลีกของมาเลเซียหรือว่ากลับไปที่ลีกวันของ Indonesia ไทยลีกมีแท็กติกการเล่นที่ดีด้วย ขอให้โชคดีนะอัสนาวี ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงเปรียบเทียบด้วยว่า ไทยลีกนั้นเหนือกว่าลีกของเราอย่างมาก Port FC ก็มักมีโอกาสได้เข้าไปร่วมแข่งขันในรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วย จึงหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าเขาจะมีโอกาสได้ลงเล่นอยู่ในทีมชุดหลักที่นั่นได้เพราะว่าเรื่องของความเป็นมืออาชีพแล้วประเทศไทยนั้นมันโอเคมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับลีกจุดๆๆขอให้โชคดีที่ก็คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า มันเป็นเรื่องที่ดีที่อัสนาวียังคงมีโอกาสได้ไปเล่นในเมืองไทย ฟอร์มของเขายังต่ำกว่ามาตรฐานในตอนนี้แต่ก็หวังว่าในทีม Port FC เขาจะสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่มันยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือจงอย่าได้กลับมาในลีก Indonesia แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองถึงโอกาสในการมาเล่นเป็นตัวจริงในไทยลีกของอัสนาวีว่า มันน่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะที่เขาจะไปแข่งขันในตำแหน่งแบ็คขวากับผู้เล่นอย่างสุพนันท์บุรีรัตน์ที่เขาคนนั้นอยู่ในทีมชาติไทยในปัจจุบัน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ด้วยว่า คู่แข่งขันของเขานั้นคือแบ็คขวาของทีมชาติไทยเลย ก็ขอให้โชคดีนะอัสนาวี ส่วนแฟนอินโดคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองไปถึงอนาคตของกัปตันทีมชาติอินโดนีเซียในลีกไทยของเราว่า ถ้าเขาสามารถประสบความสำเร็จในประเทศไทยได้มันก็น่าที่จะมีโอกาสได้ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นด้วยเพราะว่ามันมีผู้เล่นหลายๆคนที่สามารถทำผลงานโอเคในไทยลีกแล้วได้ไปเล่นอาชีพในเจลีกในภายหลัง มันอาจจะมีการทำงานร่วมกันอยู่ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า ไทยลีกจะสามารถช่วยให้กระโดดไปสู่ลีกญี่ปุ่นได้ถ้าคุณสามารถเล่นได้ดีมันจะโอเคเลย แต่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แย้งไว้นิดนึงว่า นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องไทยลีกนั้นมีการร่วมมือกันกับฟุตบอลญี่ปุ่น แต่มันน่าจะเป็นสะพานสำหรับผู้เล่นท้องถิ่นของไทยเท่านั้นไม่ใช่ผู้เล่นจากชาติอื่น ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งชาวอินโดที่มีความรู้สึกต่อดีลนี้ในเชิงที่ผิดหวังเล็กๆว่า อันน่าเสียดายนะอัสนาวีนั้นยังคงอายุน้อยถ้าเขาทำงานหนักเขาก็จะสามารถไปเล่นในลีกที่มีคลาสที่สูงกว่าประเทศไทยได้ แต่ก็ไม่เป็นไรหวังว่าเขาจะสามารถไปเล่นในยุโรปได้ในภายหลัง ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ไทยลีกนั้นก็โอเคนะถึงแม้จะไม่ใช่ลีกยุโรปหรือว่าลีกระดับสูงของเอเชียอย่างในจีนญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าอาหรับแต่การไปเล่นในลีกไทยมันไม่มีปัญหาเลยตราบใดที่คุณไม่กลับมาเล่นในบ้านของตัวเอง ที่คนต่อมาก็มองถึงประโยชน์ที่อัสนาวีจะได้รับจากการเล่นในไทยลีกด้วยว่า นี่มันคือโอกาสที่เขาจะเติบโตทางด้านแท็กติกในการเล่น เพราะที่ไทยลีกนั้นเรื่องนี้มันดีเลย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมไปถึงผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่แบ็คขวาชาวอินโดมาเล่นในไทยลีกว่า อัสนาวีอาจจะสามารถกลายเป็นสะพานสำหรับผู้เล่นท้องถิ่นจากทีมชาติอินโดนีเซียที่ได้ไปเล่นในต่างแดนในประเทศไทยในอนาคตก็ได้นะแทนที่พวกเขาจะต้องเล่นอยู่แค่ในลีกอินโดนีเซีย ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคาดหวังด้วยว่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าในอนาคตมันจะมีผู้เล่นชาวอินโดอีกหลายคนที่ได้ไปเล่นในประเทศไทย ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ได้มองไปถึงเอฟเฟกต์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่อัสนาวีมาเล่นในไทยลีกว่า หลังจากนี้ไทยลีกหนึ่งคงจะต้องมีคนดูจากประเทศอินโดนีเซียค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแมตช์ของทีมการท่าเรือ เอฟ ซี แถมการถ่ายทอดสดของประเทศของเขามันก็น่าติดตามด้วย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมไปถึงเรื่องเสื้อแข่งขันของสโมสรจากไทยลีกของเราด้วยว่า Port FC นั้นถือเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมแล้วเสื้อฟุตบอลของสโมสรในประเทศไทยมันก็เจ๋งมากด้วย ผมต้องการที่จะซื้อเลย แต่ว่าจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความกังวลใจกับดีลนี้ว่าแต่ยังไงก็ระวังกันด้วยนะว่าเขาอาจจะถูกเอาตัวไปเพื่อการโปรโมทให้ไทยลีกเท่านั้นเหมือนอย่างกับในรายของเทเรนซ์ พูฮิลี่ที่ไปที่นั่นแล้วก็ไม่ได้รับเวลาในการลงเล่นมากนัก ซึ่งอัสนาวีก็อาจจะถูกแค่ใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดในดินแดนทางธุรกิจด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามแฟนชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มีมุมมองในแง่บวกต่อการย้ายมาร่วมถิ่นคลองเตยของอัสนาวีในครั้งนี้ว่า Port FC นั้นเป็นทีมที่เจ๋งมีความยิ่งใหญ่ที่เหมือนอย่างกับทีมอย่างบุรีรัมย์และก็แบงคอกยูไนเต็ดที่ได้มีโอกาสไปเล่นใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วย และการได้เล่นในประเทศไทยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีด้วยเช่นกันอย่างเช่นการมี วี เอ อาร์ ดังนั้นไทยลีกจึงถือเป็นลีกที่มีคลาส มันเจ๋งไปเลยสำหรับกัปตันอัสนาวี ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของแฟนลูกหนังชาวอินโดที่มีต่อการย้ายมาเล่นในลีกไทยกับการท่าเรือ เอฟ ซี ของอัสนาวีในครั้งนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ โดยอัสนาวีมังกัวลามคนนี้นั้นถือได้ว่าเป็นกัปตันทีมชาติอินโดนีเซียที่มีวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปีแต่ว่ามีประสบการณ์การเล่นในลีกรองของเกาหลีใต้กับอันซานกรีนเนอร์และก็ชุนนำดราก้อน โดยสามารถเล่นได้ทั้งในตำแหน่งแบ็คขวากลางรับและก็ปีก จึงน่าจะเป็นประโยชน์ต่อแท็กติกของทีมการท่าเรือไม่น้อยเลยก็มารอติดตามชมฟอร์มการเล่นของแข้งโควต้าอาเซียนรายนี้กันในศึกไทยลีกที่จะกลับมาแข่งขันในเลกที่สองกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ